สบายดียามแลงๆพี่น้องมื้อนี้วันเสาร์บ่เฮ้ย
อืม
หญิงจอยกำลังทำความสะอาดค่ะ หลังจากที่นางหายไปสามวันค่ะ สามมื้อสามคืนค่ะพูน
จ้า
ถูฮีแฮน
ไปกินผัวเขาบอกเมียเขาอีกได้
กินพัวเขาก็บอกเมียเขาอีกว่า
ขอกินผัวเจ้าอ่ะจ้ะ
จะเป็นมันเคี้ยวค่ะ
นี่นะเอานี่นะน้ำมัน
จะตามเจ๊ดำลงไปดูว่าซ่อนอะไรไว้
สบายดีพี่น้อง
เอียง
หน่อไม้เอานั่นนี่เจ้านี่นะ
อู้ยตั้งสงุสงกพี่น้อง
มันออกลายเลยได้ดี
สาครทำไมปลูกเป็นจังเลยอ่าก็ละสามสี่หน่อพี่น้องเอ้ยทำไมเลี้ยงน้องนะก็ในก็หน่อหนึ่งขนาดนั้นขนาดนั้นนั้นน้อยๆนึงเฮ้ย
อืม
แม่ไม่น้อยนึงตัวนั้นก็แม่สองอันลูกสอง
ตัวนี้ก็
เออยามแรงสามสิกินเนาะเฮ้ย <coughs> หน่อไม้เลี้ยงน้องจอย
บ่
เมื่อคืนเจ๊ดำนอนเทียงผู้เดียวพี่น้องหลังจากอ่ะบ่ได้นอนในรอบหลายเดือนเนาะเมื่อคืนเป็นคืนแรกพี่น้อง
อัน หลานสาวว่าปะดามจะคือบ่คือมานอนน้ำข่อย
<laughs>
อันจะนอนกับไผจะนอนกับผัวน่ะผัวใหม่คือผัวเก่าโอ้ยกับผัวใหม่เด้อผัวใหม่น่ะเขามีเมียคือเขาบ่มีเมีย
เออ
แต่เขามีเมียเขาสิมานอนน้ำป่า
<laughs> เมื่อคืนนี่เจ๊ดำนอนเทียงหน้าผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
ลงไปสู่อัน ลงไปสู่หาหน่อไม้
ฝนตกนั่งแล้วตดสุยสุย เอฟ ซี แห่งเป็นห่วงอีกทำไมปล่อยให้เจ๊ดำนอนเถียงคนเดียวเจ๊ดำฮักก็นอนเถียงคืนแรกเมื่อคืนนี่เด้อพี่น้องตั้งแต่ก่อนน่ะนั่งนอนอยู่บ้านสีเขียว
นอนเผางัวพี่น้อง
พัดตั้งแต่แม่เฒ่าเสียเพิ่นก็นอนอยู่บ้านสีเขียวเนาะ
ฝนตกเลยอันเอางัวเขาผูกตารางพยันงัวเข้ามาชน
เพราะว่าโจรกะคือเฮาว่าหั่นแหละอยู่แถวใกล้กันยังว่าเฮาแต่ซุมเฮาน่ะฮู้อยู่แต่ว่าฮู้ก็พอดาวๆเนาะเพราะว่าอันนี้ก็ได้ยินข่าวได้ยินเขาเว้ามาว่าซั่นซะเขาเว้ามากะตำรวจเว้าแน่แล้วก็คนใกล้ตัวเองเว้านำก็เลยได้ความเว้าอันนี้บ่แม่นเพ้อเจ้อบ่แม่นเรื่องเล่นๆพี่น้องเรื่องอีหลีเจ๊ดำก็จนได้มานอนเถียงผู้เดียว
อืม
นอนเถียงคนเดียวคืนแรกในรอบหลายเดือนฝันอะไรไหมคะ
อืม
ตกลงไม่ได้ฝันอะไร
ไม่ได้ฟันอะไรเลย
อ้าวตกลงมึงหลับหรือเปล่าวะ
ว่าจะแบบมันรับ
เจ๊ดำนอนเถียงคนเดียวนี่คือกองพรแม่เฒ่าอันนั้นคืออันนี้คือน้องอันนั้นคือป่าพี่น้องเอ้ย
อันน้องสาวหลาลงมาจะคือบ่ขึ้นไปกินข้าว
<coughs> ข้าวก็บ่ขึ้นไปกินพุ่นน่ะ
ไอ้ ไอ้กินน้อยอันเอาซีนมาด่า
อืม
โอ้ยขึ้นไปห้องหาคนกิ่งๆจกเอาข้าวลงมา
อืมผู้น้ำมันยังเต็มให้หน้าอยู่แนมลงไปพี่น้องเอ้ยเออน้ำนองมึงคือบ่อยากลายไปได้เฮ้ย
มันมันทางนั้นมันค่าเลย
อืม
มันค่ากองเขานี่
น้องหาเราจนขอนขึ้นพี่น้องเอ้ย
ขนาดน่ะ
อ้า
จนมันสิหลุด
น้องน้องเสาหลาพี่น้อง พอเฒ่านี่หัวคึกๆและเผาน้องอยู่นี่
อืม
อ้าย อีเดบอลผูกงัวเจดำกับพี่น้องเอ้ยคันพ้นบ่ตกนะมึงผูกอยู่ลุ่มบ่เฮ้ย
ผูกอยู่เดินเด่น
เออผูกอยู่เดินตะพุ่น
นี่
ปกติแตะกาวนะนางผูกอยู่พู้พี่น้องเอ้ยสนน้องทั้งผูก ก้นน้องหั่นซะ
ผูกอยู่ก้นน้อง
อันนี้นางเอามาผูกตารางมีแต่ขี้มันพี่น้อง
มาผูกนี่ไปไล่เอางัวก็พาแม่ขึ้นมานะ งัวเฮือนเทิงน่ะเต็มแล้วแถวนี้นะ
อืม
ไหลเมื่อเขาก็มาไหลเมื่อเขาก็มาเขาแน่เราปลูกให้หน้าเด้มัน
อืม
น้ำเต็มเลยนะ กับงัวเจ้หลังพี่น้องเอ้ย
เออ
งัวแม่กะพิว
โห
บ่มีมาลาย
อืม นอนกะเที่ยงมันก็โล่งๆนะพี่น้องเอ้ยแน่ไปก็นอนขลุแล้วคันมีคนมาส่องก็ได้
บ่เลยขังแล้วคือนี่ทางหนา
บ่เออมึงมึงนอนใต้ไผ่ทางนี้
เออมาใส่
แล้วทางเที่ยงน่ะปิด
ใส่ไผ่ดอกนี้
อืมทางเที่ยงน่ะปิด
เออ
อืม
เจียงก็ปิดแล้วใส่เหลืองหูเหลืองตาพี่ช่าง
พี่น้องว่าทำไมปล่อยให้เจ๊ดำนอนเถียงคนเดียวเป็นห่วงนาง
โอ้ยเป็นห่วงเด้พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณหลายๆค่ะ กะเพราะว่าเฮือนหลังลุ่มแล้วก็เข้ามาอยู่แล้วเนาะเฮ้ย
อืม
ตะกี้ยังว่าบ่มีไผมาอยู่ได้พี่น้องนี่นี่ต้องขามป่าไปนี่มันมีอยู่เฮือนหลังหนึ่งมันหลังเดียว
ขอบใจเลยล่ะที่เป็นห่วงบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยลงมานอน
เขามาอยู่แล้วตะกี้เขาอยู่กรุงเทพเขาขึ้นมา กะ ตำรวจกันเนาะอือบ่อยากเว้า <laughs> โดนสะบัดด่ามึนตาหมองมงบ่ เป็นกำลังใจให้เด้ออายตำรวจสู้ๆค่ะ
บ่ได้เป็นกำลังใจ
บ่แม่นชาวบ้านนะพี่น้อง
บ่ได้เป็นกำลังใจให้จักดิแนวนี่
<laughs> บ่แม่นชาวบ้านดอกด่านะ เฮาก็บ่อยากเว้าเนาะอันนี้มันออกสื่อพี่น้องจนเขาสิมาตีแขว <laughs> มึงก็เป็นไผมึงเป็นหยังจังมาเว้า ถึงกูหั่นถ้าเขาบ่แม่นเขาก็บ่เดือดร้อนมาด่าเฮาดอกเนาะพี่น้อง <coughs> อ่าน้ำนองพี่น้องเอ้ย
ก็สิก็สิไปส่องมึงงัว
เฮาน่ะรอให้น้ำ อ่านใสๆเฮาสิขึ้นไปซื้อปลาอยู่หลักสามกับพอดีแท็กมาปล่อยพี่น้องเอ้ยเอาปลานิ่นบ่เนาะเฮ้ยปลาน่ะมันนั่นใหญ่เนาะ หรือเอาปนกันแล้วปลานิ่นกินบ่ หรือเอาปนกันบ่เฮ้ย
บ่คิด
เมื่อเช้านี้ไปเอาจอกยาพอไปขุดเอาหัวหญ้ามาปลูก จอกยาพอเอามากระตาหนึ่ง
หลวงพ่อปลาแต่ละมันขึ้นน้ำนวลๆนวลๆเห็นหอดลังมันผูกมันผูก
น่าใส
อันน่ะน้ำนวลๆนวลๆนี่นะ
ตัวใหญ่บ่
ปลาตัวบักต้นอุมันนี่
อืมพี่น้องเอ้ย อันลูกอัน ลูกอีเผือกอันนี้พี่น้องเอ้ยเจดำกับเกลือเสาเหียงแรงนั่นแหละ แต่มันบ่ได้กินนมมันก็สิประมาณนี้พี่น้อง
อืม
บ่ลูกหล่ะเจ้าคือหน่อยคือเตี้ยแท้ลูก หืมมันเตี้ยพี่น้องเอ้ยเตี้ยคือแม่มันเฮ้ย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 นะชูอ้ายลูกหล่ะแม่ขาคงบ่ลูกมีแต่บักเถิก
เฮ้ยล่ะน่ะเยื่องเยื่องไปเยื่องน้องก็เลี้ยงน่ะได้ของหนึ่งเลย
โอ้ยช่างเด้ช่างเด้ อ่ะช่างเด้ช่างเด้
ได้ของหนึ่งแล้วได้
อึ้งนะ
อืม
เคยละนะไปเยี่ยงงานได้ของหนึ่ง
เดี๋ยวลงมานี่มาเอาของน้ำป้านี่ ลงผู้เดียว
อืม
เมียเอาของนะเมื่อ
เพราะว่าพอดีแท็กนะกลับดึกเมื่อคืนนี้เนาะมาแล้วหมู่ไปปะเบิดแล้วผมบ่จักทางหม่องไปเยี่ยง
มันบ่มีผู้ลงเงี้ยเฮ้ยมันเลยได้
ก็มันนี่พอดีแท็กนะเป็นคนสิย้านผีจักหน่อยพี่น้อง ย้านจักหน่อยบ่ย้านหลายดอก <laughs> ตะกี้น่ะบ่ค่อยย้านปานใดว่าซั่น เขตอ่าเขตพ่อเฒ่า เขตพ่อพ่อของเฮานี่เสียเพิ่นย้าน มานอนอ่า มานอนในเถียงหรือสวนบักเผาสวนบักโม่ผู้เดียวนี่แหละแต่ข้าวพุ่นเนาะ พันพันแล้วเป็นข้างไข่คือบ่พันนี่แต่พอเฮาน่ะเสียเลยแหละอย่าไปอย่าไปพูดกูสินอนนำเพิ่นว่า เออมาเล่าความพันให้เมียพัง และย้านมาเลยบาดนี้อ้าวว่าคนบ่ย้านผีก็เป็นย้านผี เออ ไปเห็นแสงน่ะก็ยังมีแต่แสงกระสืออ๋อแม่มึงร้อนซะบ่ห่ามึง <laughs> ร้อนนี่คืออันอัดยาหลายหรือว่าใดๆบ่ฮู้บ่แม่นพี่น้องเอ้ย นางก็บ่ได้อัดดอก แต่เรื่องอันยายาเยอะๆมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะพี่น้องก็สิว่าได้แต่ แต่พอดีแท็กบ่
อ้าวบุย
บ่ได้กินดอกพี่น้อง
เราเว้านะเขาจะไปซื้อกันบุหรี่ไฟฟ้านะ โตมันปลาเขาจะลงมาแต่เวียแต่ปากเซ่
อืม แต่คน
เก่าลอยแปด
คนกินยามันสิบ่เป็นแนวนั้นพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยจะเป็นเราได้ขายดี
ไผขายนะ
ล้างมาแต่ปากเซ่
อืม เมียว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 
มาแล้วเขามาลองเป็ด
อืม
อืม
โอ้ยแนวคุณบุญน่ะ แต่สิติดหยังก็แล้วแต่กรรมแต่เวรไผมันเนาะพี่น้องลูกผัวเมียไผก็ได้ คือเฮาว่าหั้นแหละ แต่ก็ว่าเชื่อใจเขาบ่บ่เชื่อพี่น้องเอ้ย
นอนเฮ้ยมาคืนนอนละ ปัดมั่วปัดเจ้าพาเทียนอยู่แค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 ่
บรรยากาศหั้นนะพี่น้อง
ฮะว่า
เฮ้ยมันสุกแล้วมะขามนี่เฮ้ย
คือสิยัง
ต้นมะขามอีพ่อปลูกได้พี่น้องนี่ ขามหวานต้นน่ะมะขามส้มพี่น้องเอ้ย
มันเป็นชุด
บรรยากาศหั้นนะอื้อพี่น้องเอ้ย น้ำเจดำนะเฮาบ่หลาย
มันน้ำลงทางเดียว
อืม
ทางหน้าพันปลาค่าเขาดิ
หญ้าก็เริ่มป่งมาพี่น้องจ้า นี่นะเขียวแล้วขึ้นแล้วนี่ มื้อแลงมึงสินอนอยู่เฮ้ย
ว่าจะไปทานนั่นก็คือ ไปทานนั่นก็จะกับจัก
<laughs>
เอ้ยมันก็ได้นั่นเทียงมาได้นี่
เจดำว่าอย่าถามเลยนั่นว่าซั่นคันถามเขาก็ฮู้แล้วว่านอนหรือบ่นอน
กูบอกจีบเจ๊ซ้ายแดกกระเสือ
<laughs> อย่าถามแนวนั้นว่าซั่น นางว่าคันฝนตกนางก็นอน คันฝนบ่ตกก็บ่นอนพี่น้องเอ้ย กินตำส้มบักม่วงอยู่บ้านสีเขียวจังได้ลงมาพี่น้องเอ้ย สะจ่อยไปเอา
มันก็หลายคนเขามันนอนโฮมแห้งเด้
ใส่เสื้อพี่คนสวยเด้อนี่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเอ้ยคุณแม่บ่ดำบ่แสะเจ้าของเสื้อนี่
เออ
อ้ายเย็นสบายพี่น้องเอ้ย <coughs> บรรยากาศยามค่ำๆต้นกล้วยนะกูรอมานานแสนนานแล้วซะมานานสุกทะเบาะ
เจ้าว่านั่นตื่น
กูอยากได้ต้นมันบ่ยังดอก
โบเจ้าว่านั่นตื่น
โอ้ย
อันอันอันสะบือมันหล่นแล้วตัดได้ก็เจ้าว่ะ
เอ้ยพี่พี่น้องถามว่าถามหยังกว่า
สะบือมันยังบ่หล่น
พี่น้องถามหลายๆคนเนี่ยว่าเจ๊ดำเป็นหยังคือบ่เมื่อนอนอยู่บ้านใกล้แม่ใกล้น้อง
โอ้ยนอน
มึงบอกหน่อยเฮ้ย
นอนอย่างนี้ก็ใกล้เนาะใกล้นุ่งคือกันพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไกล
ก็สะดวกสบายอีกเนาะ
เออก็สะดวกสบายเฮาก็ได้เห็นไก่เห็นกาเฮาเห็นเป็ดเห็นไก่เฮา
มีเลี้ยงอันน่ะเอาล่ะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงกาเลี้ยงงัวบ่ได้พี่น้องเอ้ย
อันนั้นน่ะคันเข้าไปบ้านผัดบ่มีหม้องผูกงัว
บ่มีหม้องผูกงัว นี่แหละคำตอบพี่น้องจ้าพี่น้องก็ถามอยู่
เออเป็ดไก่ก็จักสิไปปล่อยแล้วได้ของเจ้าของข่อยอีก
แถมมันเดินห้อมนะเฮ้ย
เดินห้อมๆอันนี้นะเฮาขึ้นไปบ้านหลังสีเขียวนี่ก็ใกล้ๆพี่น้อง
เดิมเฮาเดินเฮามันก็ห้อมพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เฮาบ่ได้ อืมจะอยู่ไสก็อยู่คะแนนอยู่ดีมีแฮง
อืมมันบ่ได้ไกล
เอฟ ซี เพิ่นถามเพิ่นเป็นห่วงบ้านหลังบักใหญ่คือบ่เข้ามาอยู่เจ๊ดำคือบ่เข้ามาอยู่เพิ่นว่า
อยู่นี่ก็
ก็เพิ่นอยู่มานี่จักปีแล้วเฮ้ย
โอ้ย
ฮะ
แต่น้องต้นเกิด
ต้นก็สิบเท่าใดเลย
สิบเจ็ดสิบ
โผ
สิบหกสิบเจ็ดเข้าเลย
โผพี่น้องเอ้ยสิให้นางเขาไปอยู่แนวใดแต่เฮือน
เมื่อนอนบ้านน่ะแม่น้องแท่นมาเฮ็ดต้นนะแม่น่ะพี่น้องเอ้ยสิเว้าให้ฟัง
อืม
นอนจนบ่หลับ
คิดฮอด
เออมันบ่เคยมันย้ายหึงเนาะ
อืม
จนนอนจนบ่หลับ
แล้วจังถามเพิ่นว่าไปนอนอยู่บ้านสีเขียวตั้งหลายเดือนแล้วลงมานอนเมื่อคืนนอนหลับบ่โหยหลับคักปานหยังว่าซั่น <laughs> กับ
นะ
เอฟ ซี เพิ่นถามว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดรั้วคอกงัวเฮ็ดรั้วใหญ่ๆเมี้ยน
มัน
กะ
มันบ่มีไม้มีตอก
แม่นพี่น้องเอ้ยเงินคำก็หายากเนาะคือแนวนี้แหละแต่ว่าเมืองลาวเฮาน่ะเฮ็ดเฮ็ดเฉพาะแต่บางครอบครัวเนาะเฮ้ย
อืม
บางครอบครัวน่ะเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้หนักแน่นบ่ได้เน้นกัน
อืม
ปล่อยงัวปล่อยควายมานี่แต่ปุแต่ปุแต่ข้าวปอกกระโดดสามหำพู้นพี่น้องเอ้ยอืมก็บ่ได้ว่ามีโจรมีขโมยมาปีนี้เพราะว่าอีแม่สอนกูเห็นมันนี่กูสิไปชี้หน้ามัน <laughs> มันก็
เจ้าเอื้อยว่าอีแม่ซอนไปตบจูบว่าซั่น
มันเขานั่นจับได้อีแม่สอนพี่น้องเอ้ยแล้วหึนแทนอีแม่สอนคือกัน
ไปตบจูบมันเบิ่งโจรนี่ว่าซั่น
<laughs> โยปล่อยมาแต่ข้าวปุข้าวปุงัวน่ะบ่เคยผูกบ่เคยหยังเพราะว่างัวน่ะเขารู้จักคอกพี่น้องเขารู้จักอ่าเฮือนจัดซาน
โอ้ยเขามาเขาก็มาพี่น้องเอ้ย
คำมาเข้ามาแต่ละเจ้าได้พี่น้องอันนี้นะเฮาก็ว่าเออมันเป็นตาเงิดอยู่เนาะดำเขาคือรู้จักรู้จักแหล้วแบบว่า
อืม เขาก็เคยอยู่เคยนอนเนาะเขาก็รู้จักแล้วคือคนเฮานี่แหละพี่น้อง
เคยอยู่เคยนอนคือคือคนเฮานี่ตัวพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าปล่อยไปเป็นหยังมันคือกลับมาเองบ่ได้ไปไล่พี่น้องเอ้ยแต่ลางเทื่อหนาวๆหนาวๆแล้วมันสินอนคืนเนาะดำ
อืม
มันหนาวแฮงพี่น้องมันสินอนคืนแล้วก็ไปหา หรือว่าไปคาฮั้วคาฮาวคืองัวเฮาน่ะคาฮั้วคาฮาวเขามันเสีย มาคอกบ่ได้ก็สิพาลูกนอนอยู่หั้นแหละมื้ออื่นเช้าก็สิหาทางออกใหม่
ที่ห่วงน่ะชุดเดี๋ยวได้
ไส
เอาเหนือ
ปิดแล้ว
อืม
สุดแต่คือบ่ปิด ก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่า เออเจ๊ดำคือเป็นหยังคือบ่นะเฮาก็ตอบเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาว่าเฮาสิถามเจ๊ดำให้ว่า <coughs> ถ้าเฮาสิเว้าไปตอบเองมันก็สิบ่คือเนาะให้เจ๊ดำตอบ
ก็สิเข้าไปนอนพี่น้อง
อยู่มาจนสิบหก สิบเจ็ดปีเนาะ
อืมอยู่มาอยู่จนว่าสิบหกสิบเจ็ดปีเลย
แต่เฮาเด้อพี่น้องใจเฮาเฮายังอยากออกมาอยู่หน้าทรายพี่ แต่เฮาก็ ยังบ่ทันว่าเออสิมาอยู่แต่อยากมาอยู่ใจน่ะแต่ว่า
อยู่หน้าก็สำบายพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินก็สำบาย
มาค้ามาขายอยู่หน้ามันก็บ่ได้ค้าได้ขายดอกเนาะเฮ้ย
หาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็สำบาย
เฮ็ดร้านน้อย แม่น
อันนี้ค่ำมาปฏิเขาเมื่อตื่นมาปฏิออกมา ของเก่าอยู่
แต่ปีนี้พังเบิ่งอยู่ดีมีแฮงสิเฮ็ดเถียงใหม่
อยู่นี่ก็สำบายพี่น้องเอ้ย
สิเฮ็ดเถียงใหม่แล้วเฮาก็สิออกมานอนกับพ่อดีแท็ก ให้ถ้าแม่นอนอยู่บ้านกับหลานเพิ่น แล้วกลางเว้นก็สิเข้าเมือหั้นนะพี่น้อง มานอน ก็เผางัวนำหั้นแหละเนาะเผาเป็ดเผาไก่กลางเว้นยังว่าบ่เผามันก็บ่เป็นหยังเนาะเฮ้ย
อืม อืม
กลางคืนนี่ติเถียงบ่เถียงแคมทางเอากูประกาศให้คนรู้บ่นี่ฮะ ตายกู
เถียงเจ๊จายมันแกมทางว่ากูบ่จักมันก็บอกสิ
อิ๊ว
ว่าเธอเจ๊ชายก็มีนะพี่น้อง
สามเถิกนะพี่น้อง
สามถึก
ห้วยผุ่นแปลงก็บอกเขาอีกสามเถิกงูแม่อีกสิบบ่
อืม
สิบหรือเท่าใดบ่ฮู้ซ้ำพี่น้องเอ้ย มันโพดแล้วได้อีอันนี้พี่เสียวอยู่ดีๆก็มาหาประกาศ
อืม อยู่ดีๆก็ประกาศเลย
หญ้าน่ะเขียวเลยนะพี่น้องขนาดน่ะอื้อดำ
อ้ามันก็โป่งแหล้ว
สมาโป่งไว้แท้พี่น้องมึงนั่นอะ ไก่ก็หาตอดกิน อ
ก็เรียกบางน้ำหืน้าปะเปในที่ผม
ม
บ่ทันได้บกได้น้ำหน้าละพวกผม
เอาเฮ้ยมันคืออยู่น้ำแต่เฮ้ย
นั่นดิ
เอ้า หน้าน้องสละนะบกบ่เลยนะพี่น้อง
บกบ่ได้
พะหน้าพะลาหูเสี่ยวแม่มินี่นะมันบ่ได้บกพุ่นน่ะพูๆๆโอ้ สะพอเขาเขาจะงามเนาะเฮ้ยเนาะ
อืมผูกกับหน้าอันแม่ใหญ่เงิ่งผูก
แม่นสะพอเขาเขาจังบกพุ่นน่ะหน้าแม่ใหญ่เงิ่งกับพูเต็มเปี่ยมลงมาแตะโนนพู
น้ำหน้าแม่ใหญ่เงิ่งน้ำหน้าลูกแมว
อันรถฮุนไดไผอันเจาะอยู่แต่เช้าๆน่ะ
จากสงสัยมันตายคือมันยังแม่น้องเท่นท้าว่าดำ
กฐินถ่วงอยู่มาเช้านี่
มันฆ่าบ่ดำจัก
<coughs> กูมานั่งลงคลิปในนี้เช้านี่กูมาถามมันแมงเทนว่าเขาไปหาหน่อไม้
อืม
กูว่าสิมาชวนมึงไปหาหน่อไม้อะไรตกลงมีอยู่
โอ้ยแหน่น้องใหม่สิหาแหนงยังวะ
โอ้ย แน่บักแพทพอไปเอาในใส่ซักคือบ่ได้
โอ้มันลงทางใต้
เขาสิไปผัดแต่เช้าหาบัดยากเนาะเฮ้ย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
ลงมื้อเช้านี่นะ
นั่งโอ้ลมกันจักหน่อยพี่น้องจ้า
นี่ อันที่ลงไปเก็บหอยน้องสาวหลานสิไปเก็บหอย
ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องดีแท็กน้องช่องจิสายแดกเด้อพี่น้อง
เก็บหอยได้ใดวะ มันบ่แม่นยามหอยมันสิไปออกออก